เอาละครับสวัสดีผู้ชมนะครับผม vatanabe กลับมาในครั้งในนิยายวายเรื่องรักต้องหย่าโดยคุณผู้เขียน tohomahou ตอนที่สิบสองนะครับถ้าใครสนใจ E - Book ของนิยายเรื่องนี้ก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับไปอุดหนุนคุณผู้เขียนกันเยอะนะเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปนั้นไปฟังกันเลยครับ ตอนที่สิบสอง จากที่ในหัวเคยมีแต่เรื่องงานและเรื่องความรับผิดชอบที่บ้านตอนนี้ประธานบริษัทหนุ่มชอบใช้เวลาว่างค้นหาสถานที่ท่องเที่ยวใกล้กรุงไว้เตรียมพาแทนรักไปเที่ยวในวันหยุด จอมทัพไม่รู้ว่าแทนรักชอบไปเที่ยวแบบไหนแค่คิดไว้ว่าเริ่มจากการพาไปสถานที่ที่ไม่ค่อยมีคนพลุกพล่านมากหลังจากที่สังเกตได้ว่าอีกฝ่ายไม่ค่อยชอบเดินในห้างที่มีคนเยอะเท่าไหร่นัก ถ้าเป็นเหมือนเมื่อก่อนเขาจะชอบหันไปปรึกษากับเจดทว่าเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับเรื่องงานและเขาไม่เห็นถึงความจำเป็นอะไรที่ต้องบอกจอมทัพจึงหมางเมินเจดไปมากกว่าเดิม ตอนนี้จอมทัพมีอะไรอยู่ในใจเจดก็ไม่สามารถร่วงรู้ได้อีกต่อไปแล้ว หลังเลิกงานวันนี้เลขาหนุ่มขับรถมาส่งเจ้านายที่เพนท์เฮาส์ตามเคยจอมทัพเอ่ยแค่ขอบคุณพลางยื่นมือหนาไปเปิดประตูกำลังจะออกจากรถ ทว่าสายตากลับเหลือบไปเห็นรอยแดงบริเวณหลังคอหนึ่งจ้ำที่เด่นชัดเตะตาจนต้องเอ่ยถาม หลังคอเธอไปโดนอะไรมา เจตกใจเลิกลากรีบคว้ามือหนาไปปิดบังรอยเอาไว้ น่าจะไปชนหัวเตียงมาครับ ไม่มีอะไรหนักหนาหรอกครับ ขอบคุณที่เป็นห่วงครับ เลขาหนุ่มเหมือนกำลังปกปิดอะไรบางอย่างแต่กลับไม่คิดจะเปิดเผย จอมทัพจึงถอนหายใจ มีปัญหาอะไรก็บอกฉันแล้วกัน ฉันไม่อยากให้ใครต้องมาเจอปัญหาเหมือนแทนรักอีกแล้ว ครับคุณทัพ คนตัวใหญ่จ้องหน้าเลขาอีกครั้งก็จะเปิดประตูลงจากรถไปเจตถอนหายใจด้วยความโล่งอกพลางเม้มปากแน่น จะให้บอกไปว่าเป็นรอยดูที่มาร์คทำไว้ก็คงไม่ใช่เรื่อง กลับบ้านมาวันนี้ก็เจอแทนรักกำลังหยิบตะกร้ามาปัดฝุ่นอีกครั้ง คราวนี้คนตัวเล็กกลับกำลังนั่งอ่านหนังสืออย่างใจจดใจจ่อถึงขนาดที่ไม่ได้ยินเสียงฝีเท้าของเขาเลยแม้แต่นิดเดียว เธอชอบอ่านหนังสือเหรอ ร่างเล็กตกใจสะดุ้งโหยงรีบเอามือทาบอกก่อนจะเก็บกองหนังสือเข้าตะกร้าอย่างร้อนรน รักขอโทษที่เปิดดูโดยพลการครับ รักจะรีบเก็บให้นะครับ ฉันไม่ได้ห้ามเธอสักหน่อย อยากอ่านก็หยิบไปนั่งอ่านที่โซฟาดีๆจะได้ไม่เมื่อย มือเรียวชะงักกึก เงยหน้ามามองคนตัวใหญ่ที่อนุญาตให้กันอย่างง่ายดายมุมปากยกยิ้มกว้างเรียบผงกหัวเล็ก ขอบคุณครับคุณทัพ แทนรักยกกองหนังสือไปนั่งบนโซฟาตามคำแนะนำก่อนจะใช้เวลาตลอดช่วงเย็นจมดิ่งอยู่กับหนังสือประวัติศาสตร์เศรษฐกิจ ตั้งสมาธิแน่วแน่จนไม่ได้สังเกตเวลา จอมทัพเห็นแบบนั้นแล้วก็ไม่กล้าขัดจังหวะคนอ่านหนังสือ เลยลงมือทำอาหารเย็นนำมาเสิร์ฟให้แทนรักถึงที่ เป็นเวลาพักใหญ่กว่าพ่อบ้านร่างบางจะรู้สึกตัวสะดุ้งตกใจ หันออกไปมองนอกหน้าต่างก็เจอฟ้ามืดไปแล้ว ซ้ำตอนนี้ยังมีไก่ย่างคั่วพริกไทยแกงจืดและข้าวสวยร้อนๆมาจัดวางเรียงตรงหน้าแทนรักรีบยกมือไหว้เตรียมขอโทษขอโพยแต่จอมทัพกลับรีบดักทางเอาไว้ได้ทัน เธอไม่ต้องขอโทษหรอก เวลาอ่านหนังสือที่ชอบมันวางไม่ลงจริงๆนั่นแหละแทนรักปิดปากเงียบแล้วค่อยๆขยับตัวมานั่งกินร่วมโต๊ะอาหารกับจอมทัพหันไปยิ้มมุมปากเล็กๆหัวเราะแห้งๆให้ด้วยความเกรงใจ ฉันเพิ่งรู้นะว่าเธอชอบอ่านหนังสือขนาดนี้ เสียงทุ้มชวนคุยขึ้นมาก่อนแทนรักจึงยกมือขึ้นมาลูบหลังหัวตัวเองแก้เขิน พอดีตอนจัดของรักเดินไปเห็นหนังสือกองนี้ คิดว่าน่าสนใจดีเลยอยากหยิบมาดูสักหน่อยนะครับ แทนรักสารภาพไปตามตรง ในขณะที่จอมทัพพยักหน้าพลางคิดเล่นๆในใจ ดีแล้วล่ะที่เลือกต่อยอดกับหนังสือ ไม่ใช่หนังผู้ใหญ่ในซองนั้น จอมทัพนึกขึ้นได้ว่าระหว่างดูสถานที่ท่องเที่ยวที่จะพาแทนรักไปหนึ่งในนั้นมีห้องสมุดเปิดใหม่อยู่ไม่ไกลจากคอนโดเสียงทุ้มรีบเอ่ยเสนอทันที ถ้าเธอชอบหนังสือ ไว้วันหยุดนี้พวกเราไปห้องสมุดกันไหม ครับ รักอยากไปครับ แทนรักตอบตกลงทันทีไม่มีการลังเลใดๆทั้งนั้นสายตากลมโตเป็นประกายคำว่าห้องสมุดทำให้หวนนึกถึงสมัยที่ยังเรียนอยู่ในโรงเรียนแทบทุกพักเที่ยงที่แทนรักจะชอบไปคลุกตัวอยู่ในห้องสมุดหาหนังสือทั้งความรู้และการ์ตูนปะปนกันไป เป็นสถานที่หนึ่งที่ทำให้ช่วงวัยในวัยเด็กของเขามีความสุขที่สุด เวลาผ่านไปนานจนหลงลืมไปแล้วว่าเขาชอบห้องสมุดขนาดไหน จอมทัพเห็นแบบนี้แล้วก็ดีใจที่อีกฝ่ายเริ่มจับทางที่จะตามใจตัวเองขึ้นมาได้บ้าง หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาพิมพ์กำหนดการ ท่ามกลางปฏิทินที่มีแต่ตารางงานในวันธรรมดาก็มีนัดของเขาและแทนรักอยู่ในวันหยุดด้วยเช่นกัน วันหยุดสุดสัปดาห์เดินทางมาถึง แทนรักตื่นขึ้นมาแต่เช้าด้วยความกระปรี้กระเปร่า จะเตรียมเข้าครัวแต่เช้า ก่อนที่จะมานั่งทานอาหารพร้อมจอมทัพเสร็จแล้วทั้งสองก็เตรียมแต่งตัวออกเดินทางไปห้องสมุด คนตัวเล็กเดินออกมาในชุดเสื้อเชิ้ตแขนสั้นลายสก๊อตตัวโคร่งกางเกงคาโก้ขาสามส่วนสีดำ ถุงเท้ายาวปิดตะตุ่ม ตาคมโฟกัสไปที่อาภรณ์ส่วนบนของแทนรัก เป็นภาพชุดลำลองตัวโคร่งที่คุ้นตาอย่างบอกไม่ถูก ทำไมฉันคุ้นลายเสื้อนี้จังเลยนะ จอมทัพหรี่ตามองก่อนจะเอ่ยปากทัก รักได้มาจากคุณพลนะครับคุณพลบอกว่าไม่ใส่แล้วเลยให้รักมา จอมทัพฟังแล้วก็ได้แต่ยืนอ้ำอึ้งตกตะลึง ไม่คิดว่าจะไม่ได้ยินชื่อของน้องชายที่เขาเกลียดชังอีกครั้งหนึ่ง แต่นั่นก็ยังไม่น่าตกใจเท่ากับการที่แทนรักยังรับเสื้อของคนที่เคยทำร้ายตัวเองมาใส่ได้หน้าตาเฉยถ้าเป็นเขาคงจะจับของที่เกี่ยวข้องกับคนนั้นทั้งหมดลงกองฟืนและจุดไฟเผาซะให้สิ้นเรื่อง แทนรักเห็นสีหน้าเจ้านายเปลี่ยนไปเลยเริ่มรู้สึกตัวอึกอักพยายามบอกไปด้วยเหตุผล รักเองก็ไม่ค่อยมีเสื้อใส่ออกไปข้างนอกเท่าไหร่ คุณทัพไม่สบายใจหรือเปล่า ถ้าไม่สบายใจรักจะไปเปลี่ยนให้ครับ ไม่ต้องหรอก จอมทัพกัดฟันกรอดแต่ก็พยายามส่ายหน้าปฏิเสธ เสื้อแบรนด์นี้ใส่สบายดี ถ้าเธอใส่แล้วชอบก็ใส่ไปเถอะ แล้วไว้วันหลังเราค่อยไปเดินดูเสื้อกันนะ ครับ คนตัวเล็กเดินอารมณ์ดีเข้าลิฟต์ไป ปล่อยให้จอมทัพยังรู้สึกว้าวุ่นในใจแต่ก็ต้องพยายามปล่อยวางถอนหายใจออกมาเฮือกใหญ่พยายามไม่ทำตัวงี่เง่ายึดติดกับสิ่งที่ไม่จำเป็น เสื้อของคนเชี่ยมาอยู่บนตัวของแทนรักความเน่าเฟะมาลายหายไปทันที ใส่ออกมาแล้วน่ารักแบบนี้ว่ากันไม่ลงหรอก ห้องสมุดอันกว้างขวางมีผู้คนเข้ามาพักผ่อนกันเยอะกว่าที่คาดเอาไว้ ที่นี่มีทั้งนักเรียนวัยมัธยมหรือมหาลัยที่มาใช้ส่วนกลาง นั่งอ่านหนังสือติวสอบ มีครอบครัวพาลูกหลานมาเที่ยว และมีคู่รักมาใช้เวลาร่วมกัน คงจะมีแค่เขาที่เป็นคู่เจ้านายและพ่อบ้านคู่เดียวในสถานที่แห่งนี้ ตากลมโตเบิกกว้างทันทีเมื่อเห็นว่ามีชั้นหนังสือเยอะและหลากหลายจนสุดลูกหูลูกตา แทนรักเดินวนรอบๆโดยมีจอมทัพคอยแนะนำหมวดหนังสือคร่าวๆ มือเรียววาดไปหยิบหนังสือแต่ละหมวดอย่างละนิดอย่างละหน่อย รู้ตัวอีกทีก็ตั้งสูงเป็นกองพะเนิน จอมทัพช่วยออกแรงยกกองหนังสือส่วนหนึ่งก่อนจะเดินไปยังโซฟาตัวหนึ่งที่อยู่มุมห้อง เป็นโซนที่นั่งที่บรรยากาศเงียบสงบ ไร้เสียงฝีเท้าคนเดินผ่านไปมาให้รำคาญใจ ทั้งคู่ไม่ส่งเสียงคุยกันในเวลาร่วมครึ่งชั่วโมง ก่อนที่จอมทัพจะสมาธิหลุดออกจากหนังสือ หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายเล่นทว่าแอร์เย็นๆทำให้เปลือกตาเริ่มหนัก มือที่จับโทรศัพท์อ่อนล้าลง ก่อนที่จะนั่งผงกหัวสับผงกจมลงสู่ห้วงนิทรา ซ้ำยังนอนคอพับ เอียงเอนไปมาจนเผลอโน้มหน้าซบลงกับบ่าเล็กของแทนรัก ร่างบางสะดุ้งไหวไหล่เบาๆแต่ไม่กล้าเคลื่อนตัวออกไป ปล่อยให้จอมทัพได้ใช้ไหล่ของเขาเป็นที่ซบพิงอิงนอน ความใกล้ชิดกันทำให้แทนรักได้กลิ่นน้ำหอมจางๆลอยมาตีจมูก จ้องมองใบหน้าอันงดงามกำลังหลับไหล แพขนตาเรียงตัวสวย สันจมูกได้รูป รวมถึงคิ้วที่ไม่ได้ขมวดลง ปากที่อ้าออกแคบๆแบบไม่สนภาพลักษณ์ใดๆทำให้แทนรักหลุดยิ้ม ชอบจัง เหมือนว่าดวงใจดวงน้อยๆนี้เต้นเต้นแรงราวกับจะหลุดออกมาให้ได้เลย มึงว่าเรียนมหาลัยจะดีกว่ามัธยมไหม แทนรักหลุดออกจากภวังค์หลังจากได้ยินเสียงคุยกันของเด็กนักเรียนวัยมัธยมปลายสองคนที่โซฟาข้างๆ ที่กูบอกว่าเรียนหนักกว่ามัธยมเยอะ แต่ถ้ามึงได้เรียนในสาขาที่ชอบจริงๆ มึงก็จะได้เรียนรู้อะไรเยอะเลย กูอยากสอบติดนิติว่า กูมี passion กับกฎหมายมากเลยนะมึง มาสู้ไปด้วยกันมึง ปีหน้าก็จะถึงเวลาของเราแล้ว บทสนทนาทำให้แทนรักเผลอเงี่ยหูฟังโดยไม่รู้ตัว ลอบกลืนน้ำลายลงคอหนึ่งอึก จะว่าไปแล้วตัวเขาขาดจากระบบการศึกษามาเป็นเวลานานพอสมควร แทนรักไม่เคยคิดภาพตัวเองเรียนต่อมหาวิทยาลัยมาก่อนเลย ความรู้หยุดที่ชั้นมอต้น ไม่มีสังคมไม่มีกลุ่มเพื่อน ไม่มีชีวิตที่อื่นนอกจากในบ้านหลังโต ถ้าเขาเรียนต่อไปเรื่อยๆจะมีโอกาสได้ค้นพบสิ่งที่ตัวเองชอบไหมนะ จอมทัพลืมตาตื่นขึ้นมาเจอแทนรักนั่งหน้าจ๋อยคิ้วลู่ตกลง มือหนาจึงถือวิสาสะยกขึ้นมาประคองกรอบหน้า ใช้นิ้วโป้งเกลี่ยขนตาที่ตกลงมาติดอยู่ที่แก้ม เป็นอะไรไป ไม่ชอบที่นี่เหรอ แทนรักมองการกระทำของจอมทัพแล้วก็แทบหยุดหายใจไปชั่วขณะ นั่งอ้ำอ้ำอึ้งอึ้งผงาปากไปมาก่อนจะส่ายหน้าปฏิเสธ เปล่าครับ รักชอบมากเลยครับ หรือเป็นเพราะหนักที่ฉันเผลอซบเธอหรือเปล่า ฉันขอโทษนะ ก็ไม่ใช่อยู่ดีครับ น่าจะเป็นเพราะหนังสือที่อ่านมันยากเกินไปมั้งครับ ต้องใช้เวลาทำความเข้าใจนานเลย เสียงหวานแกล้งโกหกเพื่อเลี่ยงคำถามต่อ จอมทัพเลยหันไปโฟกัสกองหนังสือ อยากซื้อเก็บไว้อ่านไหมล่ะ ด้านล่างมีร้านหนังสืออยู่ เราลองไปดูกันมา ไม่เป็นไรเลยครับคุณทัพ เดี๋ยวรักยืมกลับบ้านไปอ่านต่อก็ได้ แทนรักปฏิเสธก็จะก้มหน้าก้มตาอ่านหนังสือต่อไปอีกสักพัก เวลาผ่านไปสักพักก็เริ่มรู้สึกอิ่มตัวกับการอ่าน พยายามคัดหนังสือที่สนใจเป็นกองหนึ่งเพื่อยืมกลับบ้าน เดินออกไปพร้อมกับจอมทัพที่ช่วยถืออีกหนึ่งแรง สายตาสองคู่ของนักเรียนโซฟาข้างๆเหลือบมองตามแผ่นหลังทั้งสองลับตาไป ก่อนจะรีบหันมาตบโต๊ะพูดคุยกันเอง มึงเห็นไหมอ่ะ พี่ก็จับแก้มกันด้วย มึง ถ้ากูมีแฟนตอนอยู่มหาลัยกูจะได้มีโมเมนต์แบบพี่โต๊ะข้างๆไหมนะ น่ารักเนอะ ให้แฟนนอนซบระหว่างอ่านหนังสือไปด้วย เป็นกูคงฟินจนใจเต้นแน่นอนนะมึง ทั้งคู่สนทนากันอย่างมีความสุข โดยที่ไม่รู้เลยว่าคนที่เพิ่งพูดถึงไม่ได้มีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งไปมากกว่าคำว่าเจ้านายและพ่อบ้านเลยแม้แต่นิดเดียว แทนรักสะสมชั่วโมงอ่านหนังสือมากขึ้นในทุกๆวัน จอมทัพกลับบ้านมาทีไรก็จะเห็นคนตัวเล็กนั่งอ่านหนังสือหลังจากทำงานบ้านเสร็จตลอดเวลา จอมทัพแนะนำให้แทนรักค้นหาข้อมูลที่อยากรู้เพิ่มในอินเทอร์เน็ต เริ่มแรกแทนรักไม่กล้ายุ่งกับคอมพิวเตอร์เท่าไหร่ แต่หลังๆเริ่มทนไม่ไหว อยาก search หาข้อมูลที่เจอในหนังสือเพิ่มเติม เลยใช้คอมพิวเตอร์ค้นหาหนังสือ ศึกษาหาความรู้ไปเพิ่มเติม ระหว่างนั้นก็ดันไปสะดุดตากับคลิปรีวิวเรียนมหาวิทยาลัย มือเรียวกดคลิกเข้าไปดู ก่อนเขาจะรู้สึกเหมือนโดนดึงแขนตามเจ้าของช่องไปเรียนด้วยกัน บรรยากาศการเรียนมหาลัยเป็นสิ่งใหม่ ทั้งสถานที่ บทเรียน ผู้คน กิจกรรมต่างๆก็น่าสนใจ ทำแทนรักดันรู้สึกอยากลองมีประสบการณ์แบบนั้นบ้าง แทนรักจึงเปลี่ยนจากการค้นหาหนังสือไปเป็นค้นหาเทคนิคการสอบเข้ามหาวิทยาลัย ค้นหาคณะเด่นคณะดังของแต่ละที่ ไปจนถึงทุนการศึกษา แต่ละมหาวิทยาลัยมีจัดทุนเรียนดีสำหรับคนที่ผ่านเกณฑ์ข้อสอบคัดเลือกโดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย และยังมีค่ากินอยู่สนับสนุนให้ แทนรักเลยรู้สึกสนใจขึ้นมา เพราะลำพังเงินที่ได้มาจากการทำงานและสัญญาหย่ารวมกันอาจจะพอถูไถไปได้ แต่ก็อาจจะลำบากกับการใช้ชีวิตในอีกหลายปีข้างหน้า ถ้าได้ทุนขึ้นมาอย่างน้อยก็เป็นเครื่องพิสูจน์ตัวเองแล้วว่า เขายังสามารถกลับเข้าสู่ระบบการศึกษาได้ จู่ๆความหวังก็จุดประกายขึ้นมา แทนรักกดปิดคอมพิวเตอร์ตั้งหน้าตั้งตาอ่านหนังสือเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัว ระหว่างทำงานบ้านก็ทวนวิชาในหัวไปพลางๆ จัดทำตารางอ่านหนังสือปริ้นเนื้อหาที่จำเป็นในการสอบเข้า และเอามานั่งทบทวนเอง วันนี้จอมทัพเดินเข้าห้องมาเจอพ่อบ้านตัวเล็กหลับคากองหนังสือและชี้ที่มีเขียนว่า เตรียมสอบเข้ามหาวิทยาลัย ทั้งเปิดคอมไปยังเจอประวัติการค้นหาเกี่ยวกับมหาวิทยาลัยเต็มไปหมด เพียงเท่านี้คนตัวใหญ่ก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาต่อสายโทรหาเลขาหนุ่มด้วยความตื่นตัว และเจดก็กดรับสายอย่างรวดเร็ว เจด เธอช่วยติดต่อครูมาติวให้แทนรักหน่อยได้ไหม จอมทัพจำได้ว่าเจดมีเพื่อนที่เป็นติวเตอร์สอบเข้ามหาวิทยาลัยพอดี บางทีอาจจะสามารถขอความช่วยเหลือได้ ครับคุณทัพ เสียงตอบรับกลับมาแหบแห้ง ซ้ำยังได้ยินปลายสายหายใจแรงจนจอมทัพได้ยินชัดเต็มสองหู เสียงดูไม่ค่อยดีเลย ไม่สบายตรงไหนหรือเปล่า เปล่าครับ พอดีตอนนี้ผมติดธุระนิดหน่อย ยังไงพรุ่งนี้ผมติดต่อเพื่อนให้นะครับ อืม เอาที่สะดวกนะ ครับผม สายตัดไป จอมทัพแอบรู้สึกเป็นห่วงเลขาหนุ่มเล็กน้อย แต่มั่นใจว่าคนเก่งอย่างเจดมีปัญหาอะไรก็น่าจะฝ่าฟันไปได้ ตอนนี้ตาคมจึงสนใจอยู่กับแค่คนตรงหน้า ตัดมาที่เจด เลขาหนุ่มร่างเล็กกำลังหอบหายใจอกกระเพื่อมอยู่ในห้องตรวจ หลังจากที่เขาอาเจียนและรู้สึกปวดท้องเรื้อรังจนต้องมาตรวจอัลตราซาวด์ภายใน ผลที่ออกมาไม่ใช่โรคร้ายแรง แต่เจดตั้งครรภ์มาได้สามสัปดาห์แล้ว เอาแล้วก็จบไปแล้วสำหรับตอนที่สิบสองนะครับ โอ้โห ก็หนักซะขนาดนั้นมันจะไม่ตั้งได้ไงอะเนาะ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้คุณนักเขียน tohomahou ด้วยนะครับ เข้าไปคอมเมนต์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คุณนักเขียนกันด้วยนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ vatanabe ด้วยนะครับ ฝากติดตามตอนต่อไปด้วยนะ จ๊ะแมว สวัสดีครับผม vatanabe ซัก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 ผ้ายัง
ยัง
กินกินกินข้าวยัง
ยัง
อาบอาบอาบน้ำยัง
ยัง
จะจะจะนอนยัง
ยัง
ดูดูดูคลิปยัง
ยัง
กดกดกดไลค์ยัง
ยัง
กดกดกด sub ยัง
ยัง
กดกดกดดิ่งยัง
ยัง
จะจะจะกดยัง
ยัง
เออไม่ต้องกด